เหลืออีก10 วินาที
Only I can read the currents.
อยากมีโมทอสอะ มอทอสไรน้ำมัน
เราดูโดน
ใบปะใบป่าวะฝั่งมัน
เอาวะ
เออใบวะ ไอ้แบงค์เล่นใบ
แบนเคไม่ใช่แบงค์
<laughs> แบนเก ไปเรียนอังกฤษใหม่นะเราฮะ
เอ้าก็แบนเคไม่ใช่แบงค์
<laughs> แล้วแต่คนจะอ่านนะ โอ้โหโล เขียวอีไปเลยนะ
อะไรวะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
สู้ ROV
ยืน AFK แล้ว10 นาที
ได้ได้ได้
ไว้อะไรแก่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
บัตรด้านนี้
<laughs> เกินไป
ไม่ค่อยดี
Mother
ก็โชว์วาร์ปไปหน่อยเลย
is calling to me.
ละกัน
หมดไปเท่าไหร่ในร่างนี้
My sisters tell me of the terrifying kraken dwelling in the trench.
699 เองครับ ช่วง ลดราคาไง
699
That shall be my next chore.
ใช่
โอ้ไร้สาระเอาเงินไปซื้อขนมกินดีกว่า
เออ ตังค์มันเหลือครับโทษที
เอามาเยอะมาเลย
ได้แต่ต้องขับรถมาเอานะ
The sea gave me a life to live and an oath to keep.
ไปอ่ะ
กลัวฝนตกอีกรอบไปดิ
พาไปเที่ยวปีแล้ว
มาแล้วกลัวฝนตกอีกรอบไปดิ ไปนอนนอกเต็นท์อีกอะ แล้วใครมาเล่นเหี้ยอะไรล่ะ
Mount Orphean is undergoing such turmoil.
โอ้โห กองคาราวาน
We must stay vigilant.
เฮ้ยเฮ้ยดึงสวย ดึงสวยน้อง
First blood!
สวยน้องสวย ต่อปะล่ะ หมดแล้วหมดแล้วรุดหมดแล้ว หมดทุกสิ่งอย่างแล้วครับน้อง เฮ้ยเอาทีมันนี่หว่าไอ้เหี้ย รุดช่วยด้วย
My mother,
จบ แล้ว
the sea goddess, is asleep in her palace.
เฮ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่
An enemy has been defeated!
ตามเลยน้องตามเลยตามเลย ดึงมา ดึงมา คุยเอ้ย มันจะดึงแล้วรุด ไม่ตายเฮ้ยรุดมันตายแล้วรุดปล่อยเลย
An ally has been defeated.
เฮ้ยไม่ตายละ
แม่ง
Dragon and Slayer have appeared. An enemy has been defeated.
โดนวีล่ามัน โดนตัวอะไรมัน
Fabulous.
ดึงแม่นอยู่
An enemy has been defeated.
เออ เนิร์ดไปดิ
You have defeated an enemy.
ตายไปดิ อ้าวโหกูไม่ได้เลยเหรอวะ คลิปตัวสองตัวดิ
นี่มาเอามังกรในอยากได้
My sisters tell me of the terror.
โอ้ยไอ้เหี้ยลอยมาแต่มือไม่อยู่กับตัว มือไม่อยู่โทรศัพท์
Drown in fear.
ใจเย็นเด้อล่ะใจเย็นเด้อล่ะ นั่นไงกูว่าแล้วมันดึงแม่น เฮ้ยรถนิดเดียวโอ้รอด
An ally has been defeated.
ถอย
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
จะไปไหนจะไปนั่นไปไหนแล้ว
Double kill.
เงินกินก็ต้องโชว์ซะหน่อย เออ
<laughs>
เงินซื้อเด็ก99มาแล้วต้องเอาให้คุ้มหน่อยนะ
An enemy has been defeated.
เออก็ต้องนิดนึง
69ตัวอะไรเงี้ย
โอ้โห อะไรก็เกิน ขอบคุณครับ
ขายก่อน
<laughs> ดักจะได้คิวไหมนะ มันกลัวเรามั้ง
The sea gave me a life to live and an oath to keep.
ไปจานบินไปจานบิน นั่นแน่พี่ก็เคยเล่นนะน้องบายอ่ะ
When my mother wakes,
เฮ้ยอติอะไรน้อง
we shall go for a swim in the coral gardens.
ลองลงล่างสี่ตัวนะ
ถอย
<coughs> ไม่มีตัดเลือด
My mother, the sea goddess,
ข้างล่างยับเลยเหรอ
is asleep in her palace.
โอ้ยป้อมก็พัง
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ไม่ไหวหรอก
โจมตี skill ultimate ยังไม่พร้อม
ข้างหลังเริ่มไม่โดนแล้ว
Mount Orpheum is undergoing such turmoil. We must stay vigilant.
ขนาดมีเวเลสมาช่วย อะไร ใบนี้มันแสบเว้ย
รวมตัว
An ally has been defeated.
เฮียตายแล้ว มาดิ
Onslaught.
มาดิน้อง
Your tower has been destroyed.
เฮ้ยป้อมบนเอาอีกแล้ว
My sisters tell me of the terrifying kraken dwelling in the trench.
โอ้เน็ต แดง
That shall be.
An enemy has been defeated.
เฮ้ยป้อมบน ไอ้ชี้นี่เขาจะไม่ดูป้อมเลยใช่ไหม
เลนดัก
Your team has destroyed a tower.
สวยสวยสวย โอ้โหดึง เล่นต่อปะวะ
When my mother wakes, we shall go for a
ไหนแล้ววะ เอามึงมาเลยก็ได้ ดึงไปที โอ้ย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 อันติไม่มี
An ally has been defeated.
เชียแล้วรุด
An ally has been defeated.
รวมตัว
Your tower has been destroyed.
Mother is calling to me.
มันหนาว่าต้องออกตัดเลือด เลือด
My mother,
ทำไมต้องเปิดวะ
sea goddess, is asleep.
ทำไมกูต้องเปิดอะครับกูเปิดกูก็ไม่ได้ยินกูอ่านอยู่
เกิด
เลือดไม่มีแล้วนะ
เลือดของฉันเหลือน้อย
รุดดันไป
Mount Orpheum is undergoing such turmoil.
ได้ป้อมแล้วน่าจะต้องถอยก่อน
We must stay vigilant.
ว่ามันตามไปแล้ว แต่อย่างน้อยก็เอาป้อมมันอะ
เสียงไอ้ ใหญ่
My sisters tell me of the terrifying kraken dwelling in the trench.
เสีย
จะมีใครมาไหมดูดิ
That shall be my next chore.
ไปแล้วดึงมันถอยไป
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
แล้วแมงดาเป็นของมัน ใบปะเออใบนี่หว่า
The sea.
โจมตี
แม่ง ดึงเฉยไอเวน ดึงมาแล้วกูจะคิวมันยังไง
An ally has been defeated.
อุ้ยมาน้ำไอ้เหี้ย ให้ปลาโลมา ไอ้สัส กูตีตายหมดแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วจ้า เฮ้ยมันอยู่บน หรืออยู่กลางกัน วะ
My mother, the sea goddess, is asleep in her palace.
นั่นไงโมทอส
An enemy has been defeated.
แกก็จะดึงแล้ว
ไปเลยไปกลางเลย
Mount Orpheus.
Your team has destroyed a tower.
ตรงกลางล่อกันแล้วดู
เหมือนมันไม่ดัก
Enemy ultimate.
โจมตี
Shut down.
อิลูเมีย buff ฟ้าเรายังไม่เกิด
ว่าจะไปปิดหลังให้เพื่อนซะหน่อย
buff ฟ้าเรายังไม่เกิด ถอย
<laughs> ยังจะดึงมาอีกไอ้สัตว์
ถอย
ป้อมในก็ได้ลูก
กำลังไปช่วย
Your tower has been destroyed.
ป้อมนี้ ไม่สำคัญเท่าป้อมไหน
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Horny wing.
ถือไว้สวย
Enemy onslaught.
ตาย
Shut down. Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
ขนาดออกตัดเลือดไม่มา กูน่าเกิดแล้ว นี่ก็จะเกิดแล้ว
กลับไปรีเรื่องก่อนแล้วกัน
มันแข็งแข็ง
เฮ้ยอันติ
When my mother wakes,
อะเด้
we shall go for a swim in the coral
ดีแล้วกูเลื่อนจอไป ดู
ศัตรูหายไปแล้ว
garden.
เอาฟ้ากูไปแล้วมั้งนั่น
An enemy has been defeated.
อยากได้ดาร์กอยู่นะเอ้ยมันตายตัวหนึ่งร่วมเลย
โจมตี
The sea gave me a life to live and an oath
ถอย
to keep.
รุดมาตีเออสวย ตีเลยรุดตีเลย เอาดาว
Shall
ก็
อุ้ย
An enemy has been defeated.
รอก่อนป้อมกลางรุดป้อมกลาง
รวมตัว
รวมอยู่รวมบน
ต้องมารวมว่ะ ต้องมารวม
An enemy has been defeated.
ไม่รวมไม่ได้ป้อมมันอ่ะ
โจมตี
Your team has destroyed a tower.
ดันไว้เดี๋ยวดันป้อมง่าย
You have defeated an enemy.
ไม่รู้ซัดแล้ว
An enemy has been defeated.
หมดด้วย
Ultimate. Ace.
My sister's cries
Your team has destroyed a tower.
echoing in the trench. That shall be my next chore.
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
เฟดมันเกือบตาย
ป้อมบนรุด
ป้อมบน แตกแล้ว
My mother, the sea goddess,
ไม่ทะลุมันได้เลย
is asleep in her palace.
ขอเลือกก่อน
จะจบแล้ว
Your team has destroyed a tower.
มันจะจบแล้วรุด ลูกทีมกูแหละจบแล้วตัวหนึ่ง
When my mother
Shut down.
go for a swim in the coral gardens.
โมตี้ได้เลยรุด เพื่อนแย่แล้วถอยได้เลย
ถอย ถอย
เราดาอีกทีนึงน่าจบละ <coughs> เซตไอเทมอ่ะ ไม่ไปรออะไรอ่ะ เขาไปรอทำอะไรอ่ะ
Mount Orphean is undergoing such turmoil. We must stay vigilant.
ถอย
นี่เขาต้องรอตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
นี่ถ้าเราดันได้เนี่ยป้อมหน้าเลย
เออ คุ้มกว่าอยู่แล้วป้อมอ่ะ
ได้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  งั้นกลับ
มันกลับมันกำลังจะกลับ มันไม่ดึงเลยวะ มันกลับไปแล้วรุด ตีได้เปล่าแลกชีวิตก็ได้นะไม่เป็นไรหรอก
My sisters tell me of the terrifying kraken dwelling in.
รวมตัว
จะดึงมัน
You
รวมตัว
drown in fear!
ดาร์กกำลังมารุดไปพร้อมดาร์กเลยดีกว่าจบป้อมแล้ว
รวมตัว
The sea gave me a life to live and an oath to keep.
รอยิงฟรีอย่างเดียวไม่ต้องเข้าไป
ผมจะตาย
skill ultimate
ไม่อยากจะตาย
ยังไม่พร้อม
An enemy has been defeated.
กูว่าจะตายเอ้ย
ถอย ถอย
มาดิ มาดิน้องมาดิ มาดิ
Close my eyes and wait is strange.
ตายปะล่ะไม่ตายที่ว่าไอ้เหี้ย ส้นตีนนะไม่ตาย
An enemy has been defeated.
แต่มันตายสองนะ
ไม่ตายไม่ตาย ไม่จริง
ไบค์มันก็เสียพอเกิดแล้ว
ป้อมล่างป้อมล่าง
โหเลือดไม่เด้งเลยวะ
โจมตี
คลิปล่างหาย เมฆมันชอบแหลมว่ะ
When my mother wakes, we shall go for a swim in the coral gardens.
มาซุ่มรอในพุ่มไม้ ก่อน
An enemy has been defeated.
ค่อยๆถ้าไม่ตาย ไม่ให้
My mother, the sea goddess,
ถอย
is asleep in her palace.
ต้องเข้าแล้วเลย
รวมตัว
Ultimate.
ไม่ตายว่ะ
Shut down.
ไม่ตายแต่เกือบตายวะ
An enemy has been defeated.
โจมตี ลาวิล
An ally has been defeated. Enemy double kill.
สี่
An enemy has been defeated.
โจมตี
เหลือใบจบไม่
My sisters tell me of the terrifying kraken dwelling in the trench.
ได้วะ
มาแล้วสี่
ดีนะมันไม่เข้า ไอ้เหี้ย MVP ไหม น่าจะเป็นพวกมันแหละมั้งแก๊ก ไม่ก็ ออฟเลน ดูทรง เราไม่น่าจะได้กัน ถ้าเขาเล่นดีจริง นั่นไง โอ้24โอ้วีล่าแม่ง28สุดจัด